สวัสดีครับผมอยู่กับช่องบ่าวต้นสตูดิโอนะครับวันนี้ พี่ธนันชีวสุดนะครับผมออกมาพูด นะครับ เรื่องที่อยากจะให้ทุกคนได้ฟังนะครับเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องการออกมาคุกคามลุงนะครับการออกมาพูดใส่ร้ายลุงนะครับหรือแม้จะเป็นการออกมาพูดเนี่ยเพื่อหาผลประโยชน์ให้กับตัวเองแล้วก็อีกหลายๆมิติอีกหลายๆเรื่องนะครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปรับชมรับฟังคลิปจากพี่ธนันชีวสุดนะครับถือว่าเป็น FC สายฟาดที่ยืนหนึ่งนะครับเคียงคู่กับลุงกับป้าเคียงคู่กับบ่าวต้นเคียงคู่กับทุกๆคนเนี่ยที่อยู่สายพอตอ FC พอตอมา เนิ่นนานนะครับเดี๋ยวเราลองไปรับชมรับฟังคลิปนะครับบางช่วงบางตอนที่บ่าวต้นเนี่ยได้นำเอามานำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังนะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะได้ความกระจ่างในเรื่องอะไร เราลองไปรับชมรับฟังนะครับก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องบ่าวต้นสตูดิโอแล้วก็ช่องพี่ธนันชีวสุดเพื่อผลิตผลงานแล้วก็คอนเทนต์ดีๆอย่างนี้เนี่ยให้กับพวกเราชาว FC พอตอทุกคนเนี่ยได้รับชมรับฟังกันต่อไปนะครับอ่ะคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมไปรับชมรับฟังกันนะครับสวัสดีครับ
แต่แม่งนั่งทำลายนั่งด่าทุกคนที่เขาต่อสู้กันมานะ คุณอเล็กบอกว่าเงินสร้างบ้านแอดมินคุณนทีก็ช่วยลุง 50,000 บาท นะครับนะครับ อยู่ เฮ้ยมาสั่งคนอื่น อย่าอ้างลุงอ้างป้าใครก็ไม่อ้างมีแต่พวกมึงอะแหละเอาลุงเอาป้าไปอ้าง เราต้องโฟกัสที่ลุงป้าเรารักลุงรักป้า พวกมึงเป็นใครมาจากไหนกูถามหน่อยอีมึนอีกตัวหนึ่ง กูสู้กันมากี่นานแล้วพวกกูเนี่ยในกลุ่มพวกกูทั้งหมดที่อยู่ด้วยกันมาเนี่ย พวกมึงมาทำลายมาทำความแตกแยก มึงไปเอาคอนเทนต์อีลาตายมานั่งด่าพวกกูกัน สมควรไหมล่ะ มึงประกาศตัวให้ชัดเลย มึงประกาศตัวให้ชัดเลยมึงจะอยู่ฝั่งไหนนะครับสวัสดีสาวบนครับแอบอ้างได้ก็พอซื้อติ๊กเกอร์เยอะกว่าเขาไง ซื้อติ๊กเกอร์แล้วเอาไปแอบอ้าง ถูก นะ มึงไม่ได้สู้ร่วมสู้รบมากับพวกกู กูจะบอกให้ อีลาตาย พูดใส่ร้ายนาที ก็พอทน บอกว่านาที ไปทำ ไปทำผลิตภัณฑ์ส่งให้เจ้าปู่มาขายแข่งกับลุงพวกมึงบ้าหรือเปล่า เขาก็บอกอยู่ว่าเขาไม่ได้ทำ พวกมึงก่อนจะพูดอะไร เจ้าปู่ก็บอกอยู่เป็นของบริษัทอะไร มึงก็ไปเช็คดิ บริษัทไหนเขาเป็นคนผลิต มึงเอากล่องไปเช็คกันอย่าพูดลอยๆพูดแบบไม่มีหลักฐาน พูดแบบโง่ๆมึงคิดว่า FC พอตอ FC ลุงป้าเขาโง่เหรอ ถ้ามึงคิดว่านาทีเป็นคนผลิตสินค้าส่งให้เจ้าปู่ มึงเอากล่องเจ้าปู่ไปเช็คว่าสินค้านี่มาจากไหน แค่นั้นแหละ เขาไม่ได้โง่นะเว้ย พูดมันพูดได้ เหมือนอย่างที่ไอ้ดำมันพูด มันบอกว่าผมอ่ะ มีคลิปเสียงผมที่เคยด่าลุงด่าป้า ได้แต่เห่าไอ้ควายไม่เคยเอามาเปิดให้ใครเขาฟัง คนอย่างธนันมึงไม่พูดให้ตาย ก็ไม่มีใครเชื่อหรอกว่ากูเคยด่าลุงด่าป้า กูเคยตรงไหน ขนาดกูโดนเขาว่ามากูยังเงียบเลย พวกมึงอ่ะเอาแต่เรื่องโง่ๆอีลาตายเล่นปุ๊บไปกระโดดเอาคอนเทนต์อีลาตายมาเล่นกัน มึงโง่หรือมึงฉลาด แทนที่อีลาตายเล่นงานพวกเรามึงต้องไปเล่นมัน ผมพูดถูกไหม FC มึงต้องไปซัดมัน เฮ้ยมันไม่ใช่เรื่องจริง นาทีเหรอจะไปผลิตสินค้าให้เจ้าปู่ ไม่งั้นลุงก็ต้องออกมาเล่นงานนาทีแล้วสิ เอาง่ายๆ FC ครับ พวกเราฉลาดอยู่แล้ว เอาง่ายๆนะ ใช่คุณจามี่ มันพูดเพื่อต้องการให้ FC และคนอื่นๆเนี่ยเข้าใจนาทีผิด ถูกต้อง มันโกรธแค้นนาทีครับ เพราะนาทีมาตัดหน้าเรื่องโปรเจกต์1,000 กล่องมัน คนอย่างพวกมันถ้าไม่ควักเงินซื้อเองไม่มีปัญญาทำได้ผมทนานแม่งดูถูกไว้เลย กูดูถูกพวกมึงเลย ถ้ามึงไม่ควักเงินในกระเป๋าของพวกมึงเองเนี่ยไม่มีปัญญา จริงๆพวกเราคนละไม้ละมือคนละ2 กล่อง3 กล่อง10 กล่อง เมื่อวานเจ้าปู่ซื้อ100 กล่องมันแค้นครับ มันเอาเจ้าปู่ไปเล่นอีกแล้ว สวัสดีสาวใต้ครับเมื่อวานเจ้าปู่ซื้อไป100 กล่อง โอ้ยแค้นจัด กูจะดูดิโครงการ1,000 กล่องของพวกมึงเนี่ย มึงจะทำได้ไหม เก่งจริงมึงควักเงินซื้อไปเลย 1,000 กล่อง พอพวกมึงทำกูจะช่วยพวกมึงไม่เอา อ้าว แต่ พวกกูนาทีทำให้พวกกูมา พวกมึงไปโกรธนาทีไปโกรธเจ้าปู่อีก นะ ไม่ต้องไปถามมันหรอกครับอีนั่นมันบ้านะครับ ผีเข้าสิงของเข้าตัว คนเล่นของเนี่ย มันบ้าเป๋อแบบนี้แหละครับ ไม่ต้องไปถามมันหรอกครับ มันต้องการเอาชนะ แค่คิดก็ผิดแล้ว สมองก็ผิดแล้วแค่คิดกันก็ผิดแล้ว นะจะบอกให้ ไปเอาคอนเทนต์อีลาตายมาเล่น อีลาตาย นะครับอะไรนะคุณกองแก้วบอกซื้อไปแล้วค่ะขอบคุณมากนะครับคุณกองแก้วสั่งซื้อไปแล้วนะครับนะ เจ้าปู่ซื้อ100 กล่อง ผมจะดูดิ มันจะทำกันได้ไหม 1,000 กล่องของมันอ่ะ อย่าเพิ่งทิ้งโปรเจกต์ดิ นาทีออกมาประกาศชัดแล้วไม่เกี่ยวกัน ของอีมึนกับของนาทีไม่เกี่ยวกัน โกรธใหญ่เลยครับคนนี้ พวกมึงมันไร้สาระ เก่งจริงควักเงินซื้อเองเลย ยกเลิกโปรเจกต์หมานะมึงกูบอกไว้ก่อนเป็นหมานะเว้ยอายเขานะเว้ยกูบอกไว้ก่อน พวกมึงก็ไปรวมมาดิ ไปเอาฝั่งนู้นมาซื้อก็ได้กูก็อยากจะรู้ มึงมีความสามารถไปดึงอีลาตายไปดึงไอ้เงิบไปดึงไอ้ด่าง ไปดึงอียาน มาช่วยมาซื้อได้ไหม1,000 กล่องของพวกมึง กูก็อยากจะเห็นเหมือนกัน คราวนี้ล่ะกูลบไม่หยุดแล้วสำหรับพวกมึง พูดจาใส่ร้ายนะ ใช่สาวใต้ทำไมมันไม่อยู่ใครอยู่มันมันไม่หยุดครับ มัน อีลาวันนี้อีลาตายไปเล่นนาที ผมจะเล่าให้ตีฟัง มีคนส่งข้อมูลมาว่าอีลาตายเนี่ยไปเล่น นาที เรื่องว่านาทีเนี่ย <coughs> ไปผลิตสินค้าให้กับเจ้าปู่ ทั้งที่เจ้าปู่ก็ออกมาเคลียร์แล้ว อีลาตายเล่น แต่ไอ้พวกนี้เนี่ย พวกแก๊งไอ้มึนเนี่ย พวกแก๊งไอ้มึนเนี่ย ก็ไปเอาคอนเทนต์อีลาตายมาเล่นพูดใส่ร้ายเจ้าปู่กับนาทีอีก มึงไปเอาหลักฐานมา พวกไอ้ควายพวกอีควายทั้งหลาย เจ้าปู่ก็เปิดเผยข้างกล่องชัดเจนมึงไปสั่งซื้อสินค้าเจ้าปู่แล้วมึงก็ไปสืบหาดูว่าเขาผลิตมาจากโรงงานไหนใช่โรงงานเดียวกับนาทีหรือเปล่า การที่มึงจะพูดอะไรแบบไม่มีหลักฐานซีซัว มั่ว กูจะบอกให้ มึงคิดว่า FC เขากินหญ้าเหรอ กูเห็นแต่ละตัวที่อยู่ช่องมึงมีกูก็งงใจเหมือนกัน มึงไปจงเกลียดจงชังอะไรเจ้าปู่มึงไปจงเกลียดจงชังอะไรนาทีกัน กูธนันกูก็งง กูบอกตรงๆ FC บางคน มึงเอาเหตุผลอะไรมากันวะที่มึงจะไปเกลียดนาทีเขาไปเกลียดเจ้าปู่เขา ทั้งนั้นที่เจ้าปู่ก็สู้รบกันมาสมัยก่อนพวกมึงมาช่วยสู้รบกันไหม สมัยก่อนที่มีเรื่องกันใหม่ๆอ่ะ ลุงไม่โผล่จากบ้านเลยอ่ะแต่ละคนนั่งร้องไห้เนี่ย มึงยังจำกันได้ไหม พอเรื่องเงียบปลอดภัยมึงมากัดกันเอง ไอ้ลำพังไอ้พวกนี้ไม่เท่าไหร่ FC บางคนเนี่ย แต่ละคนเนี่ยผมไม่เข้าใจนะ ว่างๆไลน์มาอธิบายหน่อยได้ก็ได้ว่าเป็นเพราะอะไร ถึงได้ไปยืนข้าง พวกอีบ้าพวกนี้ นาทีผิดอะไรเจ้าปู่ผิดอะไร ผมคนอยู่ตรงกลางๆเนี่ยแต่ผมยืนอยู่ข้างนาทีกับเจ้าปู่อยู่แล้วผมไม่เข้าใจ ว่างๆไลน์มาบอกก็ได้ ผมรู้หมดแหละใครไปร่วมมือกับมัน จะไปล้มเพื่ออะไรครับล้มคนอื่นเพื่อตัวเองเป็นใหญ่ เดี๋ยวมึงก็ต้องล้มกันเองเพราะมึงก็อยากใหญ่กันทุกคน เดี๋ยวไอ้นี่ใหญ่นู่นใหญ่มึงก็ล้มกันเองมันจะใหญ่ไปเพื่ออะไรวะ กูอยู่มาตั้งนานแล้วกูไม่เห็นจะใหญ่เลยกูก็ตัวน้อยอยู่อย่างเงี้ย กูยอมเป็นผู้น้อย เขาทำผิดอะไรนาทีทำผิดอะไร เจ้าปู่ก็ทำผิดอะไร ไร้สาระ นะ แทนที่จะไปถล่มมีล่าตาย หาเหตุผลไปเล่นมันเอ้ยเอาคอนเทนต์มันมาเล่นพวกเดียวกันเอง แล้วมึงคิดเหรอ ฮะอีมึนมึงคิดเหรอ